โรเซ่ Blackpink สวยออร่าพุ่ง ในงาน Tiffany and Co ณ กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ เรียกว่าช่วงนี้ก็มีข่าวดีให้เหล่า Blink ได้กรี๊ดกันรัวๆอีกแล้วค่ะ ซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ เก้า ที่ผ่านมาโรเซ่ Blackpink Brand Ambassador ระดับโลกของ Tiffany and Co ได้เข้าร่วมงานเปิดตัว Vision and Virtuosity Tiffany and Co ในลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะ ซึ่งครั้งนี้โรเซ่ปรากฏตัวในชุดเดรสลูกไม้สายเดี่ยวสีขาว ที่มีdetail ของชุดให้เว้าตรงเอวและหลัง ซึ่งก็ช่วยเสริมความเซ็กซี่ของสาวโรเซ่ได้เป็นอย่างดีค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ เธอยังสวมเครื่องประดับเพชรของ Tiffany and Co ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอต่างหูสร้อยข้อมือ รวมไปถึงแหวน ซึ่งก็ยิ่งทำให้ลุคนี้ของสาวโรเซ่ยิ่งเฉิดฉายมากขึ้นไปอีกค่ะ และนอกจากนี้เธอยังได้โพสต์รูปและคลิปวิดีโอลงใน Instagram พร้อมด้วยแคปชั่นที่ว่า Get ready with me Tiffany and Co ซึ่งงานนี้แฟนๆ ก็เข้ามากดไลค์และก็คอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยค่ะ และนอกจากนี้ค่ะสาวโรเซ่ยังได้แชะภาพกับตัวแม่ท็อปๆในวงการฮอลลีวูดไม่ว่าจะเป็นกาลกาดอตฟลอเรนซ์พิวไซมอนแอชลีย์เรียกว่างานนี้ปังแบบสุดๆ ไปเลยค่ะ ซึ่งนอกจากนี้ค่ะโรเซ่ยังเสริมว่าเธอได้รับเครื่องประดับจาก Tiffany and Co ครั้งแรก ในสมัยเรียนมัธยม ซึ่งในความทรงจำของเธอ เธอบอกว่ามันคือต่างหูทองคำขาว ในรูปแบบที่มีเสน่ห์มากของ Tiffany and Co ซึ่งแม่ของเธอได้มอบให้เธอเมื่อครั้งที่เธอเจาะหูครั้งแรกค่ะ และตอนนี้เธอได้เติบโตมาเพื่อเป็นหนึ่งใน brand ambassador ซึ่งถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง และเธอก็ชอบใส่เครื่องประดับของ Tiffany and Co มาก ซึ่งมันก็เป็นสัญลักษณ์และก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเธอ ที่ทำให้เธอมีความรู้สึกพิเศษมากค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ